ต้น แม่เต็ม ป้าเพนสามคนนี้คุณคิดว่าใครเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ต้น พนักงานชายหนุ่มไฟแรง การงานกำลังรุ่ง มุ่งเก็บเงินรัวๆ ต้นทุ่มเทกับงานอย่างสุดชีวิต แต่ก็ใช้ชีวิตแบบสุดโต่งเช่นกัน เข้าทำงานหนักทั้งวัน ตกค่ำก็ปาร์ตี้ ดื่มเหล้าหนัก สูบบุหรี่จัด พ่วงด้วยโรคประจำตัว โรคเบาหวานอีกด้วย คุณคิดว่าต้นเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือไม่ ส่วนแม่เต็มคือแม่ของต้นคนทุ่มเท แม่เต็มรอต้นกลับบ้านด้วยความเป็นห่วงทุกวัน กลับมาเร็วที่สุดคือเที่ยงคืน บางวันก็ตี 3บ้าง หรือลากยาวยันเช้าก็มี และเมื่อตะวันขึ้นมาอรุณสวัสดิ์ก็ได้เวลาแม่เต็ม ตื่นมาทำกับข้าวให้ลูกชายสุดที่รัก ทานก่อนไปทำงาน แม้สังขารจะร่วงโรยไปตามวัยก็ตาม จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่เต็มมีอาการมึนหัวทันทีทันใด ร่วมกับแขนขาข้างขวารู้สึกอ่อนแรง เป็นชั่วประเดี๋ยวเดียว แล้วก็หาย คุณคิดว่าแม่เต็ม คนที่นอนไม่เต็มอิ่ม สูงอายุไม่เคยตรวจสุขภาพ เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือไม่ หรือแค่อ่อนเพลียจากการนอนน้อย ป้าเพนเพื่อนสุดที่รักของแม่เต็ม อาศัยอยู่บ้านคนเดียว นานๆลูกหลานจะมาเยี่ยมมาหาแกที แล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง เบาหวานและไขมันในเลือดสูง ครบ แต่แกก็กลัวโควิดอย่างสุดชีวิต คิดว่าการออกจากบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปโรงพยาบาลคือความเสี่ยง เลี่ยงได้เลี่ยง แกเลี่ยงยาว ไม่ยอมไปตามนัดคุณหมอ เน้นการสั่งซื้ออาหารเสริม และสมุนไพรที่โฆษณาขายทางทีวี ที่ใครๆ เขาก็ว่าดีกันในโซเชียล คุณคิดว่าป้าเพนเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือไม่ ตอบให้เลยครับ ว่าต้น แม่เต็ม และป้าเพนเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมอง เพราะทุกคนมีปัจจัยและความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองครับ เพราะโรคหลอดเลือดสมอง สโตรก คือภาวะโรคของสมองที่เกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือด ซึ่งมีทั้งหลอดเลือดแดงตีบ อุดตัน หรือเส้นเลือดแตกทำให้การทำหน้าที่ลำเลียงเลือด ออกซิเจน สารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอหรือขาดไป เป็นผลให้เซลล์สมองเสียหายหรือตาย เกิดเป็นอาการที่เรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาต ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงต้นไม้ที่เราปลูกไว้อย่างสวยงาม วันหนึ่งสายส่งน้ำที่ให้ความชุ่มชื่นกับต้นไม้นั้น เกิดรั่วหรืออุดตันขึ้นมา น้ำไม่ไปเลี้ยงต้นไม้เหมือนเคย ต้นไม้นั้นก็จะเริ่มเหี่ยว เฉา หรือเหี่ยวแห้งตายไป แต่ถ้าเรารู้เร็ว รีบไปจัดการให้น้ำสามารถไปเลี้ยงต้นไม้นั้นได้ทัน ที่เหี่ยวแห้งก็มีโอกาสกลับมาสดชื่น สวยงามได้ดังเดิม ต้นไม้เหี่ยว เราดูและรู้ได้ แล้วอาการของโรคหลอดเลือดสมองล่ะ จะดูยังไง ท่องจำง่ายๆให้ขึ้นใจว่า พูดลำบากปากตก แขนขายกไม่ขึ้น ให้รีบไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในทันที ขยายความให้เข้าใจยิ่งขึ้นคือ พูดลำบาก พูดไม่ชัด ลิ้นแข็ง ฟังไม่เข้าใจ พูดไม่ออก ปากตก ปากเบี้ยว กลืนอาหารลำบาก แขนขาชา หรืออ่อนแรงครึ่งซีก มองเห็นภาพซ้อน มองเห็นภาพครึ่งเดียว เดินเซ ทรงตัวไม่อยู่ หากอาการทั้งหมดเป็นฉับพลันหรือทันทีทันใด ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด หรือโทร 1669 เพื่อขอรับการช่วยเหลือประเมินอาการ และเข้าสู่กระบวนการรักษาที่จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตและความพิการได้ ถ้าท่านไปถึงโรงพยาบาลรวดเร็วในเวลาที่เหมาะสม ก็จะได้รับการประเมินเพื่อให้การรักษาด้วยยาฉีดละลายลิ่มเลือด กรณีพบว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรืออุดตัน ซึ่งช่วยให้โอกาสหายเป็นปกติใน 3 เดือนสูงขึ้นกว่า 50% หรือหากให้ยาฉีดแล้วยังไม่สามารถเปิดเส้นเลือดได้ ก็จะได้รับการตรวจประเมินต่อว่าเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่อุดตันหรือไม่ เพื่อพิจารณารักษาด้วยการใส่สายสวนลากลิ่มเลือด แต่หากพบว่าเป็นเส้นเลือดสมองแตก หรือมีเลือดออกในสมอง ก็จะได้รับการประเมินการรักษาด้วยการผ่าตัดต่อไป เพราะทุกนาทีมีค่า สมองจะกลับมาหรือเสียหายไป ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ไปถึงโรงพยาบาล ถ้ามีอาการทางระบบประสาทแบบฉับพลันหรือทันทีทันใด พูดลำบาก ปากตก แขนขายกไม่ขึ้น แม้จะมีอาการเพียงชั่วครู่แล้วหายดี ก็อย่ารอรี รีบไปโรงพยาบาลในทันใด หรือโทรสายด่วน 1669 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะท่านกำลังมีอาการของโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมอง เร็วก็รอด ปลอดอัมพาต เราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี รู้จักและเข้าใจโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยความปรารถนาดีจากสถาบันประสาทวิทยา กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม